เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ ตัวนี้จะใช้ไหมวีนัสซัมเมอร์เบอร์ 20 ค่ะ แล้วก็เข็ม เบอร์ 1.25 มิลนะคะ หรือเบอร์ 4 โซ่ค่ะ เส้นสั้นอยู่ด้านล่าง แทงเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมเข้ามาแบบนี้นะคะ มัดปม แล้วเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด 80 โซ่นะคะ ความยาวนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะ ปรับได้ค่ะ 1 2 เพื่อนๆถักไปทั้งหมด 80 โซ่ก่อนนะคะ เราถักมาได้ 80 โซ่แล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มอีก 80 นะคะ เพิ่มอีก 1 โซ่ แล้วก็จะย้อนกลับมาแทงในหลักที่ 80 นะคะ เราจะทำ A นะคะ ทำการรวบหลักก็คือการถัก A แทงเข็มเข้าไปในหลักที่ 80 ค่ะ ควักไหมเข้ามา พักไว้ก่อนนะคะ แทงอีก 1 หลัก ควักไหมเข้ามา จะมี 3 ห่วงแบบนี้ก็ปลดหมดเลยนะคะ ต่อไปเราก็ถักตามปกตินะคะ ถักเองตามปกติ เราจะรวบหลักหัวท้ายนะคะ ให้เป็น A เพื่อจะให้ปลายของเขาเฉียงขึ้นแบบนี้ ค่ะ ผ่านเส้นเดียวแบบนี้นะคะ ถัก X เพื่อนๆไปถัก X ยาวไปเลยนะคะ จนสุดปลาย จนก่อนสุดปลายนะคะ เหลือไว้2หลักเดี๋ยวเราจะมารวบกันค่ะ เราถักมาจนเหลือ2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะทำการรวบ แทงเข็มเข้าไปนะคะ ควักไหมเข้ามาพักไว้ก่อนนะคะ แทงเข้าไปอีกหลักหนึ่ง หลักสุดท้ายตรงนี้ ควักไหมขึ้นมา มี3แล้วก็ปลดหมดเลย อันนี้ก็คือการรวบหลักนะคะ หรือการถักตัวสัญลักษณ์ A ต่อไปเราจะถัก X 1 หลัก แล้วเราก็พลิกกลับนะคะ ทุกแถวเราจะถัก X 1 หลักแล้วพลิกกลับเพื่อเริ่มแถวใหม่ พอเริ่มแถวใหม่เราก็จะทำ A หัวท้ายนะคะ เหมือนกันเลย การถักเราก็ถัก X เหมือนปกตินะคะ ก็คือแทงผ่านตรงนี้ได้เลย ก็2เส้นผ่าน2เส้นตรงนี้ พักไหมเข้ามาพักไว้ก่อน แทงอีก1หลักค่ะ มี3ก็ปลด3นะคะ ลด หลักเขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็ทำ x ถัก x หรือควักธรรมดาตามปกติเลยค่ะ หลักละ1ครั้งยาวไปเลยนะคะ แล้วตรงปลายสุดท้ายก็ อีก2หลักที่เหลือเราก็จะมารวบเป็น A ค่ะ เราถักมาจนถึงปลาย2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราก็จะรวบเป็น A เหมือนเดิมค่ะ ควักไหมขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะแทงอีกหลักหนึ่ง หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ แทงผ่าน2เส้นนะคะ อันนี้อาจจะ ยากหน่อยตรงปลายเดี๋ยว ให้ได้2เส้นอย่างนี้นะคะ มี3ห่วงก็ปลดหมดเลย อันนี้คือการจบแถวที่2แล้วนะคะเราจะขึ้นแถวที่3 x 1ทำเหมือนเดิมเลยพลิกกลับค่ะ แล้วก็ถัก A ตรงหลักแรกตรงนี้เลย ควักมาพักไว้อีก1หลัก รวบ2หลักให้เหลือหลักเดียว แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก x ยาวไปเลยจนปลายสุดท้าย2หลักสุดท้ายก็ทำเป็น A อีก แล้วก็โซ่1พลิกกลับ ทำพลิกกลับไปมาแบบนี้สลับกันทั้งหมด6แถวนะคะอันนี้เพิ่งเริ่มขึ้นแถวที่3นะคะเพื่อนๆไปถักมานะคะ ถ้าใครชอบกว้างกว่านี้ก็ขยับแถวเพิ่มขึ้นได้นะแต่เดี๋ยวเพิ่งจะถักไปทั้งหมด6แถวค่ะถักเสร็จแล้ว6แถวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะตกลงเพิ่งถัก x ขึ้นมาทั้งหมด5แถวนะคะไม่ใช่6แถวนะ ตัวนี้เป็น แถวนี้เป็นโซ่นะคะ โซ่ที่เราถัก81หลักแล้วก็ถัก x ขึ้นมา1 2 3 4 5นะคะทั้งหมด5แถว ต่อไปเราจะทำการ C เก็บขอบ รอบ ตัวโบตัวนี้เลยนะคะเพื่อให้งานอยู่ทรงนะ เราก็จะเริ่มเก็บขอบด้วยการถักโซ่1ก่อนค่ะ ก็จะถัก x นะคะทั้งหมด5หลัก ตรงด้านปลายเฉียงตรงนี้เราจะถักเก็บขอบด้วย x นะคะ หลักแรกนะคะตรงนี้ หลักที่1 x หลักที่1 x หลักที่2 x หลักที่3หลักที่4นะคะ หลักที่5หลักสุดท้ายก็คือหลักตรงช่องปมตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ช่องที่จะติดกับปมตรงนี้ ก็คือหลักที่5แบบนี้นะคะ เราได้ x เก็บขอบด้านเฉียงนี้ x ด้วย x 5หลักนะคะเสร็จแล้วเราก็จะขึ้นโซ่2ตัวนี้เพื่อต้องการให้ปลายตรงนี้แหลมนะคะ ถักโซ่2ก่อนแล้วก็ถัก C ลงมาในหลักที่เรา ถัก x หลักที่5ค่ะก็คือตรงปมตรงนี้นะคะตรงนี้คือ x หลักที่5แล้วเราก็ มา C ตรงนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก C ต่อมานะคะแทงผ่านตรงนี้ได้เลย หลักถัดไปเราก็ถัก C เราจะถัก C ยาวไปเลยนะคะ ถัก C ยาวไล่มาเลย จนสุดปลายนะ คะ ถัก C ไปเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อนๆไปถัก C ไล่มานะคะ เรา C มา ไล่มาจนถึงสุดท้ายตรงนี้นะคะ เอาให้สุดๆเลยนะคะ ตรงนี้ด้วยอีกนะคะ จะได้ปลายที่แหลมนะคะ C มาให้สุดเลย สุดมุมเลยนะคะ แล้วก็ทำโซ่2เหมือนเมื่อกี้นะคะ เพื่อให้ปลายนี้แหลม พอโซ่2เสร็จแล้วเราก็มาถัก X ลงในหลักที่เราถัก C เอาไว้เมื่อกี้นะคะ C สุดๆตรงเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ถัก X นะคะ จะได้มุมแหลมตรงนี้ แล้วเราก็จะถัก X ไปอีก5หลักนะค่ะ เราจะถัก X ไปอีก5หลักนะคะ อันนี้คือหลักที่1 2 3 4 5หลักที่5คือหลักที่ทำขอบตรงนี้เอาไว้นะคะ หลักที่5ตรงนี้นะคะ จะได้ปลายแหลมแบบนี้ ต่อไปเราจะ หลักถัดไปนะคะ อันนี้คือที่เราทำ x หลักที่5ไว้ก่อนต่อไปหลักนี้นะคะ เราจะถัก C นะ ขอบทางด้านยาวนะคะ เราจะถักเป็น C ตัวทางด้านละ ด้านสั้นตรงนี้นะคะ ที่เป็นปลายตัดตรงนี้เราจะถักเป็น x นะคะ เพื่อนๆไปถัก C แบบนี้นะคะ ยาวไป จนสุดเลยนะคะ ถัก C แทงเข็มเข้าไปควักไหมผ่านมาแบบนี้ได้เลย ถัก C ค่ะ เราถัก C ไล่มาจนถึงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ทำการถัก C อีก1หลักค่ะ นะคะ แทงผ่าน2เส้น แล้วก็ถัก C ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการจบงานแล้วนะคะ แล้วเราก็ค่อยไปเก็บปลายไหมอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็คือจบงานของตัวริบบิ้นหรือตัวโบตัวนี้แล้วนะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาถัก ตัวดอกกุหลาบกันค่ะ พอเราเก็บขอบ C แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่างานจะอยู่ทรงแล้วก็ เนียบมากขึ้นนะ